ทัศนศิลป์เป็นรูปแบบศิลปะ เช่น จิตรกรรม การวาดเส้น ภาพพิมพ์ ประติมากรรม เซรามิก การถ่ายภาพ วิดีโอ การสร้างภาพยนตร์ การออกแบบ หัตถกรรม และสถาปัตยกรรม สาขาวิชาศิลปะมากมาย เช่น ศิลปะการแสดง ศิลปะเชิงแนวคิด และศิลปะสิ่งทอ รวมถึงศิลปะทัศนศิลป์ นอกจากนี้ยังหมายรวมถึงศิลปะประยุกต์ที่เป็นทัศนศิลป์ เช่น การออกแบบอุตสาหกรรม การออกแบบกราฟิก การออกแบบแฟชั่น การออกแบบภายใน และศิลปะการตกแต่ง ปัจจุบันคำว่าทัศนศิลป์ได้รวมถึงวิจิตรศิลป์เช่นเดียวกับศิลปะประยุกต์ หรือมัณฑนศิลป์ และงานฝีมือ แต่การใช้นี้จะไม่เสมอไปด้วยก่อนการเคลื่อนไหวทางฝีมือและศิลปะในบริเตนและที่อื่น ๆ ในช่วงเปลี่ยนศตวรรษที่ 20 จะเกิดขึ้นเป็นหลายศตวรรษที่คำว่า ศิลปิน มักจะถูกจำกัดไว้หมายถึงคนที่ทำงานวิจิตรศิลป์ เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม หรือภาพพิมพ์ ความประทับใจในการจัดแสดงผลงานศิลปะ ประทับใจและชื่นชอบเนื่องจากสามารถสื่ออารมณ์ ความรู้สึก ที่ถ่ายทอดออกมาจากรูปภาพ และแสดงเจตจำนงของเจ้าของผลงาน ให้ผู้รับชมได้รับรู้และรู้สึกเข้าใจที่เจ้าของผลงานจะสื่อ
ผลงานชิ้นนี้ ศิลปินเจ้าของผลงานได้แรงบันดาลใจมาจากการสานกระด้งที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนอีสาน และเป็นเครื่องจักสานที่ผู้สร้างสรรค์เห็นและเติบโตมา การสานกระด้งเป็นภูมิปัญญาของคนอีสานและเป็นสิ่งของที่ไว้ใช้ในการดำรงชีวิต ผลงานชิ้นนี้ใช้เทคนิควิดีโอภาพเคลื่อนไหว และศิลปะช่วยยกระดับจิตใจของมนุษย์ให้สูงขึ้น ทำให้เราอยู่ร่วมกันกับคนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ผลงานแต่ละผลงาน เจ้าของผลงานจะสื่อข้อคิดและแนวคิดที่ดีแฝงอยู่ในผลงานนั้นๆ เราที่เป็นผู้ชมควรนำแนวคิดที่ดีมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผลงานชิ้นนี้ชื่อผลงาน เงาแห่งความไม่เท่าเทียม เทคนิคที่ศิลปินใช้คือเทคนิคสื่อผสม แนวคิด คือ เด็กด้อยโอกาสที่ต้องเผชิญกับความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงทรัพยากร และโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของพวกเขา ถูกจำกัดโดยปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการเติบโตและการพัฒนา ปัจจัยเหล่านี้เกิดจากสภาพเศรษฐกิจและปัญหาความยากจน ขาดแคลนการเข้าถึงการศึกษา สุขภาพที่ไม่ดี สังคม วัฒนธรรม และสภาพแวดล้อมที่ต้องเผชิญกับการเลือกปฏิบัติ รวมถึงการเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคนิคศิลปะสื่อผสม มัลติมีเดียอาร์ต เพื่อนำเสนอผลงานศิลปะเงาจากของเล่นเด็ก สื่อถึงความขัดแย้งระหว่างความสดใสของเด็กกับความยากจนในชีวิตจริง ทำให้เกิดความเข้าใจในการเหลื่อมล้ำของสังคม ชื่อผลงานชิ้นนี้ คือ ผู้แบกรับ เทคนิคที่ศิลปินใช้ คือ ไฟเบอร์ซีเมนต์ประกอบไม้ แนวคิดของศิลปินคือ ผู้สร้างสรรค์ต้องการสะท้อนเรื่องราวของชีวิตและสังคม โดยมุ่งเน้นการนำเสนอประสบการณ์และมุมมองเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ถ่ายทอดโดยใช้รูปทรงและท่าทางของมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในวิชาชีพของตนเอง แสดงถึงความเหน็ดเหนื่อย ความทุ่มเท หรือแม้แต่ความฝันและความหวังที่แฝงอยู่ในเส้นทางของแต่ละอาชีพ ผ่านผลงานประติมากรรมสะท้อนถึงสภาพแวดล้อมของผู้ที่แตกต่างกัน เช่น แรงงานที่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงชีพ หรือศิลปินที่ต้องดิ้นรนเพื่อสร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง ศิลปะ คำนี้เป็นคำที่มีความหมายมากมาย จนไม่สามารถจะทำให้เป็นคำจำกัดความสั้นๆได้ เหมือนกับอย่างอื่นได้ เพราะมันมีหลายอย่างเป็นส่วนประกอบมาก ศิลปะไม่ใช่เป็นแต่การวาดรูปเท่านั้น มันยังมีอีกหลายสิ่งที่ทำให้คุณค่ามากมาย คนที่ไม่ได้เรียนศิลปะโดยตรงก็อาจจะไม่เข้าใจความหมายของมันลึกซึ้งมากเท่าไรนัก แต่คนที่เข้าใจความหมายของศิลปะอย่างถ่องแท้ ย่อมจะมองไปอีกมุมนึง อย่างการใช้ชีวิตในปัจจุบัน คนเราเหมือนกัน ศิลปะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตของคนเราในทุกวันนี้ เพราะมันเป็นส่วนที่ช่วยให้สังคมของเราดีขึ้น น่าอยู่มากขึ้น เพราะศิลปะไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในห้องเรียนของเราเท่านั้น แต่อยู่รอบตัวของเราไปหมด และมันสำคัญกับการ ศิลปะช่วยยกระดับจิตใจของคนเราให้สูงขึ้น เราจะอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขได้นั้น เราก็ต้องรู้จักการเผื่อแผ่ การช่วยเหลือ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการมีน้ำใจ ศิลปะก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่สอนให้คนที่เรียนเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือทุกคนหรือธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของตัวเราก็ตาม จะมองอย่างสวยงามเสมอ เมื่อคนทุกคนเป็นคนที่ใจเย็น ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งหรืออารมณ์ร้อนใส่กัน มันก็จะไม่เกิดขึ้น ทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เพราะคนที่รักงานศิลปะอยู่กับงานศิลปะจะเป็นคนที่รักสงบเหมือนกันทุกคน ไม่ชอบวุ่นวายมีเรื่องกับใครทั้งนั้น